สวัสดีค่ะ พบกับลูกปัดนะคะ วันนี้ลูกปัดก็จะมาอธิบาย ในการดูไพ่ยิปซีนะคะสำหรับเงินล้านนะคะ อันนี้ก็จะมี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ ค่ายกครูก็ เก้าสิบเก้า บาทนะคะ ถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ดูครอบคลุมทุกอย่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะมี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะไพ่ยิปซี คือเราก็จะเลือก สิบ ใบให้ลูกค้านะคะ เลือกตัวตน สิ่งแวดล้อม สิ่ง สิ่งที่คิดแล้วก็มุ่งหวัง แล้วก็ฐานะในอดีต ฐานะบริวาร อนาคต ปัญหาที่เจอในปัจจุบัน แล้วก็ คนรอบข้างคิดกับเรายังไง แล้วก็ความคิดภายในใจของเรา แล้วก็บทสรุปนะคะ พอเราเลือก สิบ ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเลือกมาอีก สี่ ใบนะคะ เน้นเรื่องการเงิน การงาน ความรักสุขภาพนะคะ คือถามได้ทุกอย่างเลยนะคะ ถ้ามีข้ออะไรสงสัยก็ถามเพิ่มได้นะ คำถามเพิ่มได้ค่ะ อันนี้ลูกปัดก็จะแถมไพ่พรหมยานนะคะ ไพ่พรหมยานก็คือไพ่ว่าเรามีเทพองค์ไหนปกปักรักษาเรานะคะ อันนี้ก็จะมีสำหรับนี้ก็จะมี หกสิบเก้า ใบนะคะ อันนี้ลูกปัดก็ดูให้ฟรีนะคะ เหมือนถ้าเรามีพระแม่รัศมี ถ้าเราบูชาพระแม่รัศมีใช่ไหมคะ เราก็จะได้ผลเร็วนะคะ เหมือนท่านจะช่วยเราได้เพราะเรามีบุญญาณบารมีเชื่อมโยงกับท่านอยู่ แต่ว่าถ้าเราไปบูชาอีกองค์หนึ่ง เหมือนเรามีพระแม่รัศมี เราไปบูชาท้าวเวสสุวรรณ มันก็จะเห็นผลช้านะคะ เพราะว่าเราไม่มีบุญสัมพันธ์กับท่านนะคะ อันนี้ก็จะชี้แนะแนวทางให้นะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงก็ทักมานะ ทักมาเลยนะคะ ใน ไลน์ ในเฟซก็ได้นะคะ
ได
ฝากกด้ไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะ
ลงเฟซมา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับลูกปัดนะคะ วันนี้ลูกปัดก็จะมาอธิบายนะคะ ในการดูไพ่ยิปซีกับลูกปัดนะคะ สำหรับ สำหรับเงินล้านนะคะ อันนี้ก็คือค่ายกครู เก้าสิบเก้า บาทนะคะ สายยานพระแม่มหากาลีนะคะ อันนี้ไพ่ยิปซีก็จะมี จะมี เจ็ดสิบแปด ใบนะคะ อันนี้ไพ่ยิปซีเนี่ยจะมี เจ็ดสิบแปด ใบ แล้ว แล้วลูกปัดก็จะเลือกให้ลูกค้ามา สิบ ใบนะคะ เข้ามาถึงตัวตนของเรา สิ่งแวดล้อมของเรา สิ่งที่คิดแล้วก็มุ่งหวัง ฐานะในอดีต ฐานะบริวาร อนาคต ปัญหาที่เจอปัจจุบัน แล้วก็แนวทางการแก้ไขปัญหา ความคิดภายในใจ แล้วก็บทสรุปนะคะ พอเลือก สิบ ใบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือก สี่ ใบนะคะ เน้น เน้นให้ลูกค้านะคะ การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ แต่ว่าถ้าดูเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ลูกค้าจะถามคำถามเพิ่มก็ถามได้ค่ะ แล้วก็จะมีไพ่นี้ด้วยนะคะพรหมยานนะคะ แถมให้นะคะก็คือดูแถมให้เลยนะคะ คือว่าเรามีองค์เทพองค์ไหนปกปักรักษาตัวเราอยู่ เหมือนเรามีพระ แม่รัศมีใช่ไหมคะ ถ้าเราไปบูชาท้าวเวสสุวรรณมันก็จะส่งผลช้านะคะ เหมือนเรามีเทพองค์ไหนเราก็บูชาองค์นั้นนะคะ เหมือนเรามีบุญสัมพันธ์กับท่าน ท่านก็จะช่วยเหลือเราได้นะคะ ช่วยส่งผลให้เราเร็วขึ้นนะคะ ถ้าใครสนใจดูดวงกับลูกปัดก็ทัก ไลน์มาก็ได้นะคะ หรือว่าทักเฟซมาก็ได้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกันนะคะ กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ